สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาทำมะขามแช่อิ่มค่ะฝักใหญ่ๆโตๆเลยนะคะนี่ อันนี้ก็คือเราแกะมะขามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแกะแบบสดเลยนะคะ ไม่ได้ต้มน้ำแต่ว่านี่เดี๋ยวเราจะล้างน้ำสะอาดก่อนนะคะแล้วค่อยแช่น้ำปูนขาวนะคะ ส่วน การแกะนะคะ ทุกคนจะแกะให้ดูนะคะ นี่ เราก็จะแกะเอามีดเฉือนเลยนะคะ อย่างนี้นะ อย่างนี้ค่ะ ทุกคน หรือว่าจะต้มก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัดแต่ว่าแอดวิวต้มไม่เป็นนะคะ อันนี้ไม่เอานะคะนี่ทิ้งเลย แล้วก็หา
อันนี้คือ
ที่เหลือ
ที่เหลือนะครับ
ใช่เราแกะไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือที่เหลือนะ ลองฝั่งนี้ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนี่ ดึงเอาเส้นที่มันเป็นตรงข้อนี้ออก ตรงนี้ที่มันจะเป็นเส้นนี่ทุกคน นี่ดึงออก แล้วก็เฉือนเลยนะคะ ก็ปอกเหมือนเราปอกแบบแตงกวาปอกอะไรแบบนี้นะคะ ปอกออกเอาเปลือกออกบางๆนะคะ นี่ แบบนี้เลย แต่เราอย่าไปเฉือนเอาเนื้อออกเยอะนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่สวยนะ
อ่าฮะ
นี่
ก็ทำไปนะครับ เดี๋ยวต้องนับนิ้วอีกทีนะครับ อาจจะเหลือไม่ครบนะครับ
ทำไม ถึงจะเหลือไม่ครบ นี่ ก็ปอกออกเลยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ โอ้ จะรีบหน่อยนะ ปอกเลย นี่ค่ะทุกคนเราก็เฉือนออกไม่ต้องเอาเนื้อออกเยอะนะ นี่ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็จะล้าง เราต้องล้างก่อนนะคะ เพราะมันโดนเปลือกมะขามเนาะ
อ๋อ
ล้างเลยทุกคน
โอ้โหแต่ฝักโตมาก
ใช่ นี่ อันนี้คือฝักแบบที่มันหักเราก็เอานะ แล้วก็ลงไปล้างเลยค่ะ
หนึ่งกระสอบได้หนึ่ง ถาดใหญ่
ใช่ อันนี้คือหนึ่งกระสอบนะ พอแกะออกมาแล้วเนาะ แล้วดูมะขามฝักโตมากนะคะ ล้างก่อน ล้างให้มันแบบ สะอาดสะอาดนิดนึงนะคะ นี่ แบบนี้เลย นี่พอได้สะอาดอย่างนี้แล้วนะคะ ก็แช่ อันนี้จะเป็นน้ำปูนขาวน้ำปูนแดงก็ได้นะคะ นี่เราไปดูมาแล้ว <laughs> เราไม่ได้ทำเป็นนะคะ เราไปดูมานะคะ ทุกคน อืม อะไรแต่กระโดดเนาะ
มาครับทุกคนตอนนี้ก็ครบเวลาที่เรากำหนดแล้ว
ใช่นี่
อุ้ย มันเป็นน้ำใสแล้วนะ
ใช่มันดูตะกอนหนาวหนาวอะ
นี่นะครับ ถ้าเป็นน้ำตกต้องใส่เลือดนะครับ
หาว่า เราก็จะเอามาล้างน้ำปูนออกก่อนนะคะทุกคน
อัน
ล้างน้ำสะอาดนะ
อื
เจอ
ม
สัมผัสเป็นยังไง
แข็งนะ
มันกรอบๆเหรอ
กรอบ
หนึบๆไหนดู
กรอบนะ
มือใช่ไหมกรอบ
เนื้อหน่อย
ใช่มือกรอบนี่เลยเดี๋ยว
อันนี้ต้องล้างก่อนนะครับ
ล้างก่อน
โหแต่ว่าสีสดมาก
ใช่อุ้ยแต่ว่ามันแบบ คือรู้นะว่ากรอบเนี่ย
หยิกปลายๆให้ดูสิ
นี่
โอ้โห
อุ้ย
เสียง
ใช่ กรอบอ่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม
แต่ว่าน้ำเนี่ยเราสามารถพักแล้วก็เอาไปใช้อีกได้นะครับ
ได้อีกเหรอ
ถ้าพรุ่งนี้คือเราไปเก็บมาแล้วก็เอามาใส่
แช่ได้อีก
คิดว่า
คิดว่าใช่ไหม
เพราะว่ามันยังไม่นานไง
อุ้ยดูดิมันกรอบมาก
อืม
ล้างก่อนแล้วค่อยแช่น้ำเกลือนะคะ
โอ้โห อ่ำ
อ่ำๆ
นี่
ไอเต๋อปิดแบตได้ไหมอะเลื่อมตามากเลย
และถ้าดำๆนี่ก็ขี้มือนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ
อืม
ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะแช่น้ำเกลือนะครับ แต่ว่าเราต้องจัดให้มันสวยงามก่อนนะ
เราจะแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ
ใช่ นี่โอ้โห
แช่น้ำเกลือเพื่อที่จะแบบทำให้ลดความเปรี้ยวของมะขามนะคะ
อืม
แช่ไว้หนึ่งคืน
ก็จะเอา น้ำเกลือใส่ลงไปแช่น้ำเกลือไว้หนึ่งวันเต็มนะคะพรุ่งนี้เราค่อยมาแช่ เฮ้ย
หนึ่งคืน
พรุ่งนี้นะคะเราค่อยมาเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเนาะแล้วก็แช่ไปเลย7 วันนะคะ
ต่อไปทำอะไรมะพร้าวแช่อิ่มไหม
ไม่ อยากทำมะม่วงดองอยากทำมะม่วงดองมะม่วงเบาดองเพราะว่าตอนนี้มะม่วงป่ากำลัง เป็นดอกนะคะเดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะมีผลเราก็จะทำมะม่วงดองกันนะคะทุกคนตอนนี้ทำมะขามดองไปก่อน
อืม อืม
นี่
นึก
ดูสิน่ากินไหมนี่ดอง นี่ มาดูใกล้ๆสิน่ากินมากเลย นี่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 
ต้องรออยู่ในน้ำตาล
ชิมวันนี้ก็มีรสชาติเค็มนะครับ
ใช่อันนี้คือเค็มแต่เราจะพักไว้ตรงนี้เลยนะคะทุกคน
เค็มเพื่อที่จะตัดเปรี้ยว
ใช่บางคนที่เขารักสุขภาพเขาจะดองแค่เกลือแบบนี้ ดองเกลือแบบนี้กิน เขาไม่ใส่พวกหัว
น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ใส่หัวเชื้อ
อันนี้เราไม่ได้ใส่หัวเชื้อใช่ไหมเราก็ใส่น้ำตาล
ใช่เราไม่ได้ใส่ อันนี้ปลอดจากอันนี้เลย
นี่ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราพักไว้1คืนนะคะแล้วเราก็จะมาแช่อิ่มกันนะคะทุกคนในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วเราก็จะรีวิว
ใช่ว่าจะอร่อยไหมนะคะทุกคน
ครับผมวันนี้ก็ครบ1วันตามที่เราได้
แช่
น้ำเกลือไว้นะครับ
เราก็เอาขึ้นมาล้างน้ำสะอาดนะคะแล้วก็พักไว้เตรียมแช่อิ่มนะคะตอนนี้ต้มน้ำตาลอยู่นะคะทุกคน
โอ้โห
อันนี้คือแช่น้ำเกลือแล้วกลิ่นนะคะ หอมมากอ่ะ นี่ เริ่มเหมือนดองขึ้นแหละนี่เห็นไหม แช่น้ำเกลือ1คืนนะ
นี่ครับเราก็ใช้หม้อต้มใหญ่ๆเลยนะครับต้มน้ำตาล
ดูฝักมะขามของเราทุกคน
ไม่เล็กนะครับ
ไม่เล็กนะคะทุกคนดูจุใจ
กรอบๆเลยนะ
กรอบๆค่ะ
เขาบอกว่าสูตรนี้ จะสีสวยนะครับ สูตรที่ไม่ ได้ต้มไอ้ น้ำร้อนลวกนะครับ
ใช่เราแกะสดเลยนะคะเราลอกสดเลย
อาจจะช้านิดนึงนะครับ
แต่สวย
แต่ คุณภาพดีแน่นอนนะครับ เรามีไม่เยอะเนาะ ปีนี้น่าจะได้ทำไว้ชิม แล้วก็ หา ทุนการศึกษาให้
น้องนาเดีย
น้องนาเดียนะครับ
เพราะน้องนาเดียจะเอาไปขายที่โรงเรียนนะคะ
ใช่
เอาไปให้เพื่อนๆลองชิมดูแล้วแบบ เราไม่ได้ทำแบบ เพื่อจะขายแบบเอากำไรขนาดนั้นนะคะก็10 บาท10 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะให้เด็กๆได้ชิมกันเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราด้วยเนาะแล้วก็ได้ให้ ได้ช่วยค่าขนมน้องนาเดียด้วยนะคะค่าข้าวน้องนาเดียไปเงินไปโรงเรียนแต่ละวันแต่ละวัน
อันนี้น้องนาเดียก็ไปขึ้นมะขามด้วยเนาะ
ใช่ไปขึ้นด้วยแล้วก็
หัดสอนให้เด็กรู้จักหา วิธีหาตังค์นะครับ
วิธีหาตังค์แบบสุจริตนะคะ ก็สอนน้องน้องก็ทำนะคะไปขึ้นมะขามด้วยมาแกะมะขามด้วยแต่อาจจะไม่ได้เข้ากล้องนะก็ทำ
อาจจะ
ทุกขั้นตอน
ใช่
อาจจะยังเขินอยู่
ยังเขิน
แต่ว่าอาสาแล้วนะว่าจะเอาไปให้เพื่อนๆลองชิมดู นี่ อาสาแล้ว อันยังไม่เป็นเลยนะ ยังไม่ได้เป็นมะขามแช่อิ่มเลย อาสาไปแล้วนะคะทุกคน ดู
โอเคเนาะ เดี๋ยวเรารอเคี่ยวน้ำตาล
ใช่
แล้วก็เอามาดอง
พักให้เย็นแล้วก็มาดอง ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำตาลไว้แล้วนะคะ ทุกคน นี่น้ำตาลเราร้อนๆเลยนะคะ เราจะต้องพักน้ำตาลไว้ก่อนให้เสมอกับอุณหภูมิอากาศข้างนอกนะคะ ก็คือพักให้เย็นสนิทเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเอามาเป็นแช่อิ่มนะคะ เราก็จะต้องเอามะขามเรียงลงไปนะคะทุกคน มะขามที่เราแช่เกลือไว้นะคะ เรียงลงไปเลย ตอนนี้เราก็ได้น้ำตาลแล้วนะคะ นี่น้ำตาลเชื่อมของเรานะคะ ทุกคน เราก็จะเทเลย เทลงไปเลยนะคะ แช่อิ่มค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน สำหรับมะขามแช่อิ่มของเรานะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูน่ากินไหม เราก็จะพักไว้สักประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ค่อยมาชิมกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเต๋อด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ